สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะ คนบ้าเห็ดก็ตื่นมาแต่เช้านะ มาล้างห้องน้ำนะ FC โน่น FC ล้างห้องน้ำแต่เช้า มาล้างห้องน้ำแล้วก็นึ่งข้าวนะ FC ล้างห้องน้ำนึ่งข้าว ทำกับข้าวรอทีมงาน <coughs> บรรยากาศวันนี้เหมือนฝนจะตกนะ FC บรรยากาศทำท่าเหมือนฝนจะตก โอ้ ต้นตะขบที่ผมปลูก เหมือนมันจะโตนะต้นนี้ ส่วนต้นอื่นเหมือนไม่โต ต้นนี้เหมือนจะโตอยู่นะ FC วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ FC ดูครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ อากาศค่อนข้างที่จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกนะพี่น้องเอ๋ย ก็ตื่นมาเช้านี้นะ อากาศสดชื่นนะพี่น้องเอ๋ย อากาศสดชื่นนะ หันมาตรงนี้ก็ควายยิ้มให้นะ นี่ฮะ ควายยิ้ม เมื่อกี้นี้ยิ้มเห็นฟันเลย ควายก็งงอยู่ มันทำอะไรของมันวะ เริ่มยิ้มแล้ว เริ่มยิ้มแล้ว ยิ้มอีกแล้ว <laughs> เริ่มตัวโตแล้วนะ FC ตอนเอามาแรกๆ แล้วตัวเล็กนิดเดียว ควายตัวนี้ก็เป็นควายท้องอยู่นะ FC ท้องแก่นะ ควายสวยงามนะพี่น้อง ท้องแก่ ดูกองขี้ควายนะ FC เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย นี่ก็เป็นกองฟืนนะ FC ท่านเอาไว้ก่อไฟ เวลาหน้าหนาวเนาะ ช่วงหน้าหนาวก็ก่อไฟผิงกันนะ FC มานั่งก่อกองไฟอยู่แถวนี้แหละนะครับ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ดีมากเลย ทางเดินลงไปเนี่ย ให้เขาทำปุ๊บไม่ได้ใช้เลยนะ FC นะครับ ไม่ได้ใช้เลย บรรยากาศดีมากเลยท่านผู้ชม อันนี้เป็นทุ่งนาที่เขาทิ้งแล้วนะ FC เขาไม่เอาแล้วเนาะ บรรยากาศดีนะท่านผู้ชมทุกท่าน โอเคครับพี่น้อง พามาดูบรรยากาศช่วงเช้านะฮะ สวนสระเลี้ยงปลาบ้านผมก็คงจะไม่มีปลา เพราะไม่เห็นปลามันบ้อนเลย มันดูเงียบๆไปนะ FC เห็นมีปลาอะไรเลย หาคนจ้างคนมาตัดหญ้าริมๆนี้สักหน่อยแจ๋วเลยเนาะ โอเคครับผม ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะฮะ ทุกผู้ชมทุกท่าน สวัสดีครับ